สวัสดีครับสมาชิกพี่น้องผองเพื่อนทุกท่านครับวันนี้พ่อใหญ่มหาก็นำเอาพระสมเด็จวรละคงองค์ดำนะเพื่อนสมาชิกเป็นองค์ที่สามแล้วที่พ่อใหญ่มหานำองค์ครูองค์ประจํากายของพ่อใหญ่มหานะพ่อใหญ่มหามีองค์ดำอยู่สามองค์แต่ว่าองค์นี้ถือว่าจัดเป็นองค์ที่พ่อใหญ่มหานี่ชอบสุดนะ เื่อนสมาชิกโดยเฉพาะเนี่ยดูดูด้านข้างท่านจะโค้งงอนะท่านจะบิดเบี้ยวนะท่านจะโค้งงอนะบิดเบี้ยวไปทางด้านหลังนะเนี่ยความเก่าของท่านนะความแข็งของท่านนะจับนี้เย็นนะเพื่อนสมาชิกเนี่ยจับนี้เย็นนะเป็นพระในยุคปลายบรอกพิมพ์ของเจ้าหลวงวิจารนะองค์นี้เส้นบังคับพิมพ์นี้ชัดเจนนะเราจะเห็นแร่แร่เม็ดมะขามนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย แร่เม็ดมะขามหรือว่าเหล็กไหลเพิงอะนะเนี่ยบางท่านเ็เรียกว่าแร่ดอกมะขามหรือว่าแร่เม็ดมะขามก็ว่ากันไปนะเดี๋ยวเราดูกล้องขยายชัดๆีด่จะเห็นแบบสวยงามมากนะเนี่ยลึกคมชัดนะองค์เนี่ยดูดูซุ้มดูซุ้มมีโยเอียงไปทางด้านด้านขวามือเราอ่ะนะขวามือเราซ้ายองค์พระเนี่ยแต่ถ้าหากว่าเรา มองดูพระพักเนี่ยรกพิมพของช่างหลวงวิจารณเนี่ยพระพักท่านจะเหมือนลักษณะเป็นแบบใบาโพนะเข้าล้ําตัดนะเพื่อนสมาชิกเนี่ยใบยโพเกตเนี่ยจะเลียวแล้วเกตเนี่ยก็จะสะบัดนะเป็นการพาดผ่านนะเพื่อนสมาชิกเนี่ยเกตเนี่ยเห็นไหมครับพาดผ่านซุ้มะระฆังนะองค์เนี่ยถ้าเราเอาเอา,เอาแม่เหล็กนะเอาแม่เหล็กที่เขาทดลองสําหรับ สำหรับพิสูจน์พระเนี่ยโอ้โหติดนะติดดังติดดังปึ๊กเลยนะเพื่อนสมาชิกเนี่ยแล้วก็ุทธคุกคนี่ด้านมหาอุดนะเพื่อนสมาชิกเท่าที่พ่อใหญ่มหาได้ฟังครูบาอาจารย์หลายสายนะครูบาอาจารย์หลายสายที่พ่อใหญ่มหาไปไปอบรมไปเข้าคอร์สกับท่านเนี่ยหลายหลายท่านนั้นหลายเกือบสิบกว่าท่านที่ท่านเปิดคอร์สนะก็สองวันก็มีนะแล้วก็เป็นสมาชิก ตลอดชีพก็มีนะไปว่างตอนไหนถ้าท่านไม่ติดธุระเราไม่ติดธุระเราว่างก็ไปหาท่านไปเจอท่านก็ยินดีบอกสอนแนะนำนะมีการสร้างจริงองค์ดำมีจริงปรกากฏในหลักฐานเห็นชัดจริงนะเพื่อนสมาชิกแล้วก็พุทธคุณนี่ก็โอ้โหมหาอุดนะเป็นเป็นฐานไม้มงคลนะฐานไม้มงคลหรือว่าเกสรดอกไม้มงคลนะ เพื่อนสมาชิกนะท่านเผาบทตำหรือบางท่านก็บอกว่าใบลานเผาก็มีนะแต่ว่าใบลานเผาก็ไม่น่าจะเยอะนะถ้าใบลานเผาคงหมดเป็นตู้ตนะไบลานนะที่จารึกใต้บิดกนะแต่ว่าก็คงจะมีบ้างนะสรุปก็คงจะเป็นพวกไม้มงคลนะฐานเนะี่ยฐานไม้มงคลแล้วท่านก็นะผสมกับยันตรีนิสิงเหนะยันตรีนิสิงเห เป็นเป็นชื่อยันนาตีนึสิงเหนะตั้งก็จะท่องเขียนแล้วก็ลบแล้วก็นี่แหละข้าวขาวนี่ก็เอาเอาผงข้าวขาวผงช็อกนะมาเป็นโปรยลงเป็นมวลสารผสมติดนิดหนึ่งก็ยังดีนะก็เ,เป็นส่วนผสมนะเพื่อนสมาชิกนี่นะแต่ว่าสายสายพานิดเนี่ยพย่อใหญ่มหาไม่ค่อยเห็นนะเพื่อนสมาชิกไม่ไม่เห็นไม่เห็นมีนะ เซียนระดับหนึ่งในท็อปเทนของเมืองไทยนี่เขาไม่ค่อยครอบครองนะไม่ค่อยพูดถึงไม่ค่อยเช่าหาหรอกองค์ดำเนี่ยย,ยุเว้นสายอนุร,รักษ์แบบเก่าๆนะอายุมากๆสายพุทธคุณนะสายอนุร,รักษ์เนี่ยจะเจ,เจอเจอเยอะแต่สายพาณิชย์เนี่ยไม่ค่อยมีนะถ้ามีเนี่ยก็ต้องเป็นแบบเขาไม่ปล่อยกันะนะ คือเขาเขารู้เขามีหลักฐานเขามีที่มาชัดเจนเขาก็เก็บของเขานะน้อยที่เขาจะปล่อยพวกเซียนยกเว้นั้นเขาจะปล่อยให้กับคนที่เขามาคุ้นกันนะนะเหมือนเหมือนเราขายผระนะเพื่อนสมาชิกที่เขาขายได้10ล้าน20ล้านนี้ก็ฟังไว้นะเพื่อนสมาชิกเพราอย่มหาก็ฟังเขาเล่ามาก็เป็นคอนเทนต์เท่านั้นแหละเพื่อนสมาชิกนะเขาไปเช่าเงินจากธนาคารมาเหมือนเราเช่าเงินแต่งงานมาลาล้านเนี่ย ร้านหนึ่งก็ค่าเช่าสักห้าหมื่นอย่างเงี้ยนะแต่งานเสร็จก็เอาเงินไปคืนเขาหรือว่าเขาต้องการคอนเทนต์เยอะๆสี่สิบล้านเนี่ยไปไปเช่าธนาคารมานะสี่สิบล้านก็จะจ่ายสักห้าแสนอย่างเงี้ยนะหรือประมาณนี้นะเพื่อนสมาชิกนะประกันด้วยนะค่าประกันค่าอะไรมันมีธุรกิจด้านปล่อยเงินให้ให้เช่ามาทำคอนเทนต์เนะพื่อนสมาชิก หนึ่งสองถ้าเขาจะซื้อจริงก็มีนะพะ่อยหมหาเขาฟังอยากเพื่อนกุูบาอาจารย์หลายท่านก็บอกก็มีขายจริงอะนะสิบยี่สิบล้านแต่ว่าการที่เขาจะซื้อพระจากใครสิบล้านเนี่ยคนซื้อนะกับเจ้าของพระเขาต้องรู้จกักมกคุณเขาต้องรู้จักคุ้นเคยกันมาระดับหนึ่งนะเพราะว่าพระซื้อพระเนี่ยซื้อมาสิบล้านวันนี้ ท่านอาจจะขายไม่ได้10ล้านในวันพรุ่งนี้ก็ได้นะมันเหมือนตลาดหุ้นนะมันขึ้นลงแล้วแต่จังหวะโอกาสถ้าซื้อพระมาแล้วจมเขาก็ไม่ซื้อนะเพื่อนสมาชิกอย่างเราไปซื้อพระจากคนอื่นซื้อมาเราคิดว่าราคาขึ้นเนี่ยจังหวะไม่ขึ้นก็ไม่ขึ้นนะแต่ถ้าซื้อมา10ล้านแต่ถ้าจังหวะมันดีโอกาสมันให้นะรู้จักมักคุณคนที่เป็น คนที่เขามีเงินเย็นนะเขามีเงินร้อนอะนะเพื่อนสมาชิกพวกเศรษฐีขาบ,ขาบดีก็มีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านอ่างเงี้ยนะสิบเราซื้อมาสิบล้านเขาจะซื้อพระองค์ละยี่สิบล้านมันก็ไม่ใช่เรื่องยากสําหรับเขาแต่ต้นนี้ั้นนั้นเงินเขาเย็นไงเขามีเงินเยอะเขาซื้อได้ดังนั้นเนี่ยคนที่จะซื้อพระเนี่ยคนที่จะซื้อพระสิบล้านก็ต้องไปซื้อกับคนที่แบบมีมีแบบว่ามีต้นทุนทางสังคมเชื่อถือได้ เนิตี่ว่าเขาไม่โดนหลอกแน่นอน,เ,นเดี๋ยวนี้โดนหลอกกันเยอะออกสื่อออกโซเชียลยึดฟ้องแจ้งจับเช็คเด้งมีเยอะใช่ไหมเพื่อนสมาชิกดังนั้นก็ก็ระวังนะเขาจะซื้อพระจากใคร10ล้านก็ต้องก็ต้องมั่นใจได้ว่าพระนั้นเป็นพระแท้นะดังนั้นเนี่ยเมื่อเมื่อเราไม่รู้จักเขาเนี่ยเรามีพระแท้เรา ประกาศใ้โลกรู้ว่าเรามีพระแท้ใครดูก็แท้แท้ตาเปล่าว่าอย่างนั้นนะนะพวกเรานี่แหละชาวบ้านธรรมดาแท้หมดนะนะทีนี้เราจะไปขายสิบล้านเขาเนี่ยไม่มีใครซื้อหรอกครับเราเป็นใครเราเป็นใครเรามาจากไหนเรามีต้นทุนมาอย,ย่างไงเนี่ยคนเขาจะหอบเงินสิบล้านมาซื้อผ้าเราเนี่ยโดยที่เราไม่รู้เนี่ยจากกันเนี่ยเป็นไปไม่ได้น้อยมากนะ ความน่าจะเป็นหนน้อยมากอันนี้คือจากประสบการณ์ที่เขาเล่ามาเราก็ฟังแล้วก็มาเล่าให้เพื่อนสมาชิกถ้ามีก็ก็เชื่อได้ว่าเขาพร้อมที่จะเขาก็ซื้อจะไปเก็บอะนะเซียนที่เราเห็นว่านัดการที่หน้าเ e เว n นัดการที่ลงอ่าที่ที่ปั๊มน้ำมันนัดการที่รัดอาหารแล้วก็เอาเงินไปกองแล้วก็ถ่ายรูปยืน่นภาพก,กันอนะ่ะอันนี้ก็คอนเทนต์บางส่วนบางส่วนก็จริงจริงเหมือนกันแต่ว่า เขาต้องรู้จักกันมาก่อนนะอีกอย่างหนึ่งเซียนเขาต้องการเอาไปเก็บนะทีนี้ที่พระยมหาบอกว่าสมเด็จองดำนี่ไม่ค่อยเห็นเซียนใหญ่ๆระดับประเทศหนึ่งในท็อปเทนเขาไม่ค่อยออกมาโชว์สมเด็จองค์ดําหรือว่าเขาเชื่อว่าไม่มีหรือว่าเขาเชื่อว่ามีแล้วเขาไม่นิยมนะแต่พระยมหาเชื่อว่าเขาเขารู้เลยว่ามีแต่ว่าเขาไม่ปล่อยนะเขาเก็บเขาเก็บไว้ผู้ทุกคนเนี่ยมหาอุด คงกับพันชาตรีนะเพื่อนสมาชิกถ้าเขารู้ว่าองค์นี้แท้นี่เขาเขาไม่ปล่อยนะถ้าจะปล่อยก็ต้องแบบราคามโหฬานเลยนะเนี่ยอย่างองค์นี้เพื่อนสมาชิกเอาเอาเอาแม่เหล็กมาดูก็ดูติดนะองค์นี้เพื่อนสมาชิกเนี่ยนะวางให้เพื่อนสมาชิกเห็นอย่างนี้แล้วก็ถ้าจะเอาอันนี้คือเนี่ยอันนี้คือเรียกว่าแม่เหล็กนะที่เขาขายกันสําหรับ พิสูจน์พระโดยเฉพาะนะเพื่อนสมาชิกอย่างเงี้ยเห็นไหมเพื่อนสมาชิกเนี่ยติดเลยนะเนี่ยอย่างเงี้นะติดเลยแรงมากนะเพื่อนสมาชิกเนี่ยแล้วก็มีแร่เหล็กไหลเยอะนะนี่คือด้านข้างเนี่ยด้านหลังดูด้านหลังสิครับเนี่ยเก่ายุคปลายนะก็ร้อยห้าสิบปีก็ประมาณนี้นะเพื่อนสมาชิกเดี๋ยวให้เพื่อนสมาชิกดูแบบใกล้ๆนะดูเนื้อเป็นยังไงเนี่ยดู พ่อใหญ่มหาจัดได้เป็นองค์ครูเพราะว่าดูชอบอท่านแบบโค้งงอไปด้านหลังอะเนาะกล้องเก่านี่อย่างเงี้ยเดี๋ยวให้เพื่อนสมาชิกได้ดูใกล้ๆนะส่องกล้องขยายชัดบ้างไม่ชัดบ้างก็ไม่เป็นไรนะเพื่อนสมาชิกก็อยู่ที่ว่าเราเราชอบนะเราชอบตามที่เราศึกษามาให้เพื่อนๆได้ดูนี่ องดำนะสมเด็จองค์ดำ,นะรดำเรามาดูเหล็กไหลเรียกว่าเหล็กไหลเพลิงนะหรือว่าแร่แร่เม็ดมะขามที่เราเรียกกันนะเพื่อนสมาชิกเพื่อนสมาชิกเ,เห็นไหมครับนี่แดงๆอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเป็นดอกเลยนะเรียกว่าแร่ดอกมะขามนะหรือว่าแร่เม็ดมะขาม งดงามในเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับนี่ถ้าเราดูไกล้ๆเห็นไหมครับเนี่เหมือนสนิมนาะเหมือนสนิมเหล็กเลยนะเนี่ยเพื่อนสมาชิกดูใกล้ๆดูไกลก็ชัดดูใกล้ก็ชัดนะแต่ว่าใกล้ๆ,ๆจะเห็นชัดเจนกว่าเนี่ยเพื่อนสมาชิกดูเนื้อพระร้อยปีนะเนี่ยคือเขาไม่เรียบตึงนะเนี่ยเขาก็จะ เขาก็จะขยุกขยิกเขาก็จะขยุกขยิกอย่างนี้นะขย,ขยุกขยิกขยแย่ขยดน่ะนะให้เพื่อนๆได้ดูความงามสวยงามแดงเลยนะแล้วแต่เราจะเรียกนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย แร่เมดมะขามแร่ดอกมะขามมานะที่ว่าเราจะเรียกเนี่ยเป็นก้อนเลยนะเนี่ยเป็นก้อนเป็นเม็ดเลยงามมากเลยนะเพื่อนสมาชิกดูสิครับเนี่ยก็อย่างว่านะครับก็ไม่ไม่ค่อยได้เห็น ในพวกเซียนนีเขาขายกันนะนะเขาก็จะไปเล่นอีกแบบหนึ่งเนื้อปูนเปลือกหอยขององค์หลวงวิจาร์บล็อกพิมหลงวิจันณ์บล็อกพิมองค์หลวงสิทธิ์บล็อกพิมองค์หลวงวิจิตเขาก็ไม่เล่นกันนะก็จะไปเล่นบล็อกพิมหลงวิจารณ์เนี่ยลักษณะเงี้ยเพื่อนสมาชิกตลาดนะนะตลาดเขาก็มาหวือหวาช่วงหนึ่งเขาก็จะไปเพื่อนสมาชิกดู นี่ครับโอ้โหงดงามมากนะขึ้นเป็นแบบขึ้นเป็นดอกเห็ดเลยนะเพื่อนสมาชิกนี่เป็นสนิมน้ําสนิมเหล็กนะเห็นไหมครับแเพื่อนสมาชิกดูผ้าเขาขาวเนี่ยเนี่ยค,าาคือ,อยันตีนีิซึ่งเหเวลาท่านสมเร็จตัวเราท่องคาถาแล้วก็ ลบแล้วก็เอามาโปรยล,ลงเป็นมวลสารใช่ไหมครับสุม้มระฆังบางส่วนก็หักชำรุดไปดูดูแ่แร่เรียกว่าแร่ธาตุกายสิทธิ์นะเล็กไหลเพลิงนะแดงๆเป็นเม็ดๆเป็นกน้อนๆเลยนะเพื่อนสมาชิกนี่แล้วก็ดูลักษณะเป็นคราบนะเป็นคราบเป็นเชื้อรา ความงามหินศิลาทิคุนนะเพื่อนสมาชิกนะเนี่ยพราะเหตุมหาเรียกว่าหินศิลาทิคุณเรียกว่าเม็ดพระธาตุนะความงามนี่คือด้านหน้านะเพื่อนสมาชิกนะด้านหน้าเรามาดูด้านหลังกันนะโอ้โหด้านหลังเม็ดนี้เม็ดใหญ่อันนี้คือเป็นเม็ด มเมดเหล็กไหลนะเพื่อนสมาชิกเหล็กไหลไผ่ดำนะเนี่ยทำไมองค์ดำจึงมหาอุดคงกระพันชาตินะีเห็นไหมครับเป็นมิดเลยนะเนี่ยแต่ว่าเราเราก็ไม่เราก็ไม่ไปพิสูจน์แบบทดลองแบบนั้นนะเพื่อนสมาชิกเนี่ยดูสิครับดูแบบโอ้ ดูแลเม็ดมะขามสิเพื่อนสมาชิกเป็นไงครับงดงามคือถ้าเราคิดโคงกับปัญจติเราก็อย่าไปทดลองนะเพื่อนสมาชิกเพราะว่าถึงเหตุขับขันเนี่ยท่านช่วยได้นะผู้ตุคุณล้วก็เข้าใจลำบากนิดหนึ่งนะเป็นเรื่องสิ่งที่เรามองไม่เห็นะนะเนีย่ยแล่เม็ดมะขามเป็นเม็ดไหมเพื่อนสมาชิกบางท่านเราบอกว่าแล่แล่ดอกมะขามนี่แหละเป็นดอกๆใช่ไ,ไหม โอ้แบบงดงามมากนะงดงามสวยงามเพื่อนสมาชิกดูดูใกล้ๆนะเนี่ยท่านมาอย่างไงท่านเกิดขึ้นอย่างไงเพื่อนสมาชิกใครมีสมเด็จอง์ดำเป็นอย่างนี้ไหมเพื่อนสมาชิกเราเอามาพูดคุยกันนะถ้าท่านมีอยู่ที่บ้านมีที่คอท่านเนี่ยเนื้อเป็นอย่างนี้ไหม พระแท้แหละเข้าใจว่าเป็นพระแท้ก็จะท่านที่ท่านมีอยู่แต่ว่ามีน้อยที่จะขึ้นเป็นแร่แร่ดอกมะขามแรล่เม็ดมะขามอย่างเงี้ยท่านมีไหมถ้ามีก็ถ้าท่านดูคลิปนี้เห็นคลิปนี้ก็ลองคอมเมนต์มาดูนะเพื่อนสมาชิกว่าพระที่ขอท่านที่บ้านท่านเนี่ยในการครอพของท่านเนี่ยมีมีแร่ดอกมะขามแรล่เม็ดมะขามอย่างนี้ไหมแดงเต็มเลยนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย เขาขึ้นเป็นจุดๆเป็นหย่อมๆนะเขาไม่ได้ขึ้นทั่วองค์พระเลยนะเพื่อนสมาชิกเขาเขาขึ้นเป็นจุดๆเป็นหย่อมๆไม่ได้เกิดขึ้นเหมือนเจาะจงให้เกิดนะเขเกิดธรรมชาติเห็นไหมเพื่อนสมาชิกดูเนื้อเห็นไครับแล้วก็มาดูเรียกว่าเห็นไหมครับหินสลายที่คุณนะก็คือเม็ดพระธาตุนี่แหละครับ คราบนะ้ำมันตังอิวก็เจอนะเนี่ยเนี่ยลักษณะเหมือนกับเป็น,นเป็นคราบนะ้ำมันตังอิวนะเพื่อนสมาชิกเนี่ยเป็นคราบนะ้ำมันตังอิวอยู่ในเนื้อผ้าอย่างนี้นะงามๆเพื่อนสมาชิกเนี่ยด้านข้างท่านก็จะประมาณนี้แหละครับถ้าเพื่อนสมาชิกมีสมเด็จองค์ดำนะถ้ามีเนื้อหาอย่างนี้นะมีแร่เม็ดมะขาม แร่ดอกมะขามขึ้นอย่างเงี้ยมีก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะเนะพื่อนสมาชิกแรกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะเนี่ยเห็นไหมแร่ดอกมะขามเหมือนสนิมนะเหมือนสนิมน้ําสนิมเหล็กเกิดขึ้นอันนี้คือเหล็กไหลเหล็กไหล,ลไปดำใช่ไหมแล้วก็เนี่ยแร่เบนมะขามขึ้นโอ้โหแบบดูดูแล้วนี่แบบมหศตรจันนะเพื่อนสมาชิกเนี่ยด้านหน้า ขึ้นเต็มเลยนะน,นี่พระพักท่านหน้าพระพักนี่ขึ้นแบบเต็มเลยขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ